เริ่มต่อเลยนะคะก็ให้กำลังใจนะคะว่าคนเรียนนะคะโดยส่วนใหญ่จะเมื่อกี้มีคนถามเรียนว่าเรียนเหนื่อยไหมนะคะบอกว่าคนพูดนะคะไม่ค่อยเหนื่อยหรอกค่ะนะคะโดยเฉพาะถ้าพูดเป็นอาชีพนะคะคือเรียนเนี่ยถ้าพูดแล้วสังเกตว่าเรียนจะดู active ด้วยซ้ำนะคะถ้าเรียนไปนั่งอยู่เฉยๆหรือว่านั่งเรียนอย่างท่านเนี่ยเรียนอาจจะหลับไปในชั่วโมงที่หนึ่งนะคะเนื่องจากว่านะคะต้องให้กำลังใจนะคะว่า ถ้าท่านอดทนนะคะนั่งอยู่กับที่นะคะแล้วก็อาจจะมีการคิดกลับไปถึงงานที่โต๊ะที่มันยังเหลือค้างอยู่อีกตั้งเยอะละถ้ายังมีความอดทนที่จะรับนะคะใน เรื่องที่ท่านอาจจะรู้อยู่แล้วนะคะหรือเรื่องที่อาจจะเป็น สิ่งที่ท่านไม่ได้อยากรู้มากกับมันนะคะแต่เป็นเนื้องานที่อาจจะต้องมาข้องเกี่ยวกันนะคะก็ให้กำลังใจนะคะก็ เดี๋ยวเราจะต่อไปนะคะในส่วนของที่เป็นส่วนที่ขึ้นนะคะลงไปในรายละเอียดในตัวแนวทางของการประเมินมูลค่าหลักทรัพย์นะคะเมื่อกี้ระหว่างที่เบรกนะคะก็จะมีคำถามนะคะหรือหรือข้อที่ลองมา มาแลกเปลี่ยนกันนะคะอันนึงก็บอกว่าถ้าเราเป็นบริษัทขนาดกลางและขนาดเล็กนะคะก็คือพวก mid cap หรือพวก small stock นะคะที่อาจจะมีนักวิเคราะห์เนี่ยที่เข้ามา cover หรือมาสนใจทำวิเคราะห์บทวิเคราะห์ในหุ้นของเราน้อยในหลักทรัพย์ของเราน้อยเนี่ยนะคะ แล้ว จะเกิดมีความคาดหวังว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราก็น่าที่จะเป็นคนที่วิเคราะห์นะคะก็คือทำเหมือนกับทำ in-house นะคะตัว analyst นะคะของเราเองเนี่ยนะคะโดยการเอาองค์ความรู้เหล่านี้เนี่ยนะคะไปทำบทวิเคราะห์นะคะเรียนก็ตอบไปสั้นๆก่อนนะคะเดี๋ยวอาจจะเป็นสิ่งที่เราจะ discuss กันนะคะข้อมูลหรือสิ่งที่ตัว IR เนี่ยสามารถที่จะจัดเตรียมได้เรียนแค่แค่บอกว่า เวลาเราทำบทวิเคราะห์นะคะนะคะหรือว่าเราจะให้ข้อมูลที่เกี่ยวกับบริษัทจดทะเบียนเนี่ยค่ะนะคะนักวิเคราะห์เนี่ยเขาก็มองอย่างหนึ่งอย่าลืมนะคะ outcome ของเขาเนี่ยก็คือเอา target price ไปเทียบกับราคาตลาดเพื่อจะออกบท คำแนะนำว่าซื้อขาย maintain นะคะชะลอการเข้าลงทุนนะคะแต่ถ้าเกิดเราเป็นคนในกิจการเองถ้าเราจะให้ข้อมูลของเราออกไปเนี่ยนะคะเราคงให้ไม่ได้ในคำว่า valuation นะคะถูกไหมคะเพราะถ้าเราไปให้เนี่ยมันเป็นการ commitment นะคะในสิ่งที่ ไม่มีจริงแท้แน่นอนนะคะนะคะเป็นสิ่งที่ เราคงไม่ได้จะทำบทวิเคราะห์นะคะหรือว่าเราจะทำในลักษณะของการที่จะใช้คำว่า valuation approach นะคะแต่เป็นน่าจะเป็นลักษณะของการที่เราจะให้ข้อมูลที่อยู่ในรูปแบบไหนดีที่คนเอาไปใช้ต่อเนี่ยเขาจะเอื้อต่อการไปทำ valuation ต่อนะคะซึ่งนักลงทุนเนี่ยจริงๆเนี่ยอาจจะไม่ได้ต้องการ valuation ว่าหุ้นมันควรจะเป็นราคาเท่าไหร่เขาอาจจะอยากได้ direction ว่าหุ้นเนี่ยมันควรจะทิศทางขึ้นไหมนะคะไอ้ข้อมูลที่สนับสนุนทิศทางการขึ้นของหุ้นเนี่ยนะคะข้อมูลแบบไหนล่ะนะคะที่มันจะย่อยออกมาแล้วมันไปสนับสนุนในเรื่องของทิศทางการขึ้นของหุ้นได้บ้างนะคะเหล่านี้นะคะก็คงจะเป็นเรื่องที่เดี๋ยวเราคงจะ discuss กันต่อในเรื่องของ ข้อมูลนะคะที่จะไปใช้หรือสิ่งที่เราจะไปสนับสนุนได้นะคะ ก็ขออนุญาตที่จะไปต่อในส่วนของตัว discounted cash flow นะคะหรือการประเมินหลักทรัพย์จากการคิดลดกระแสเงินสดนะคะ หลักการนะคะมันก็คือแนวทางในการประเมินที่ใช้หลักของคำว่า ongoing concern นะคะเราต้องมองว่าบริษัทจดทะเบียนนั้นเนี่ยนะคะจะทำธุรกิจต่อเนื่องไปในอนาคตนะคะงั้นเราก็จะประมาณการกระแสเงินสดที่คาดว่าจะเกิดจาก operation นั้นๆนะคะก็คือเราจะประมาณการกระแสเงินสดที่เกิดขึ้นในหนึ่งงวดข้างหน้า ในสองงวดข้างหน้า ในสามงวดข้างหน้า จากไอ้ operation ที่บริษัทจดทะเบียนนั้นๆนะคะหรือโครงการนั้นๆ หรือกลุ่มธุรกิจนั้นๆ จะทำในอนาคตนะคะงั้นข้อมูลที่เราต้องการนะคะก็คือช่วงเวลาของการประมาณการนะคะถ้าเราพูดถึงการประมาณการโปรเจกต์อย่างนี้ง่ายเลยค่ะพวกโครงการนะคะเพราะมันจะมีอายุของโครงการนะคะซึ่งอายุของโครงการเนี่ยนะคะ เขาอาจจะไม่ระบุว่าโครงการแบบเนี้ยอายุเป็นเท่าไหร่ ส่วนใหญ่มันก็คืออายุของสินทรัพย์หลักของโครงการนะคะ เวลาเราพูดถึง valuation แล้วเราจะ valuation โปรเจกต์กอไก่โปรเจกต์ขอไข่ยังไม่ใช่บริษัทนะคะ เพราะบริษัทเนี่ยถ้าเรามองในแง่ของการทำธุรกิจต่อเนื่องอ่ามันไม่มีกำหนดไถ่ถอนหรือยกเลิกกิจการ แต่ถ้าเรามองถึงเอา valuation concept ตัวนี้ไปประเมินมูลค่าของตัวโปรเจกต์นะคะงั้นสิ่งที่เราต้องการข้อมูลก็คืออายุของโครงการนะคะ ซึ่งอายุของโครงการเนี่ยนะคะถ้าไม่เป็นพวก turnkey เช่นโครงการที่สัมปทานกับรัฐ ได้สัมปทาน สิบ ปี สัมปทาน ห้าสิบ ปี สัมปทาน สามสิบ ปี อันนั้นมีการระบุอายุของโครงการชัดเจนนะคะ ถ้าไม่ใช่โครงการในลักษณะอย่างนี้ โดยส่วนใหญ่นะคะ ช่วงเวลาของการประมาณการกระแสเงินสด มันก็จะสอดคล้องกับอายุการใช้งานของพวกสินทรัพย์หลักนะคะ ก็คือสินทรัพย์ที่ใช้ในการสร้างรายได้ สร้างการกระแสเงินสดของตัวกิจการนะคะ แล้วเราก็นำมาสู่การพยากรณ์กระแสเงินสดนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะคุยกันในรายละเอียดนะคะ เมื่อกี้เดียนนั่งกดดูเมลที่เข้ามาระหว่างที่สอนนะคะ ครึ่งหนึ่งเนี่ยก็คือเชิญบรรยายนะคะ และครึ่งหนึ่งของการเชิญบรรยาย ตอนนี้กำลังฮอตมาก topic ก็คือการ projection cash flow นะคะ หรือการทำการพยากรณ์นะคะ ในเรื่องของการทำพวก cash flow ต่างๆ พวกนี้นะคะ แล้วก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ในนั้นส่วนใหญ่ที่ฉันจะปฏิเสธนะคะนะคะ <laughs> ก็มันไม่ง่ายนะคะ ในการทำพวกนี้นะคะ ไปบอกเข้าไปนะคะแล้วอย่างเงี้ยมันจะแม่นยำไหมตอบยากนะคะนะคะงั้นคนไม่สนใจ process อีกแล้วค่ะ คนสนใจ outcome นะคะ งั้นโดยส่วนใหญ่นะคะก็คือเราต้องอให้ความสำคัญกับตัวกระแสเงินสดที่เราคาดการณ์ว่ามันจะเกิด อีกข้อมูลหนึ่งก็คือตัวคิดลดนะคะไอตัวค่า K อะค่ะ ตัวคิดลดนะคะ ซึ่งหลักของมันก็อยู่ที่ว่าถ้ากระแสเงินสดเสี่ยงมาก ตัวคิดลดก็ต้องสูงขึ้นเพื่อชดเชยความเสี่ยงของตัวกระแสเงินสดนะคะ งั้นจะหาตัวคิดลดได้ มันก็ย้อนกลับไปว่าเราต้องวัดความเสี่ยงของกระแสเงินสดนั้นๆได้นะคะ พูดภาษาง่ายๆ คือจะใช้หลักของการ discount cash flow หาราคาของหุ้นนะคะ ก็ต้องวัดความเสี่ยงของหุ้นได้ค่ะนะคะ ถ้าวัดความเสี่ยงของหุ้นไม่ได้นะคะ เราก็ไม่รู้ว่าตัวคิดลดที่เหมาะสมเป็นเท่าไหร่ เราไม่รู้ตัวคิดลดที่เหมาะสมเป็นเท่าไหร่ เราก็ใช้ approach discounted cash flow ในการประเมินมูลค่าหุ้นไม่ได้นะคะ งั้นก็จะมีข้อมูลที่ต้องการนะคะ ก็คือเรื่องของกรอบระยะเวลานะคะ เรื่องของกระแสเงินสดที่เราคาดว่าจะเป็น แล้วก็ตัวคิดลดซึ่งต้องสะท้อนความเสี่ยงของตัวกระแสเงินสด เสี่ยงมากตัวคิดลดก็สูงนะคะ high risk ก็ high required rate of return ผลตอบแทนที่เจ้าของทุนต้องการนะคะ อันนี้คือแบบจำลองนะคะของการประเมินมูลค่าหลักทรัพย์ ซึ่งภาคเช้าเราพูดไปแล้วนะคะ หลักของมันก็คือหา cash flow ในงวดที่ หนึ่ง งวดที่ สอง งวดที่ สาม จับมันคิดทอนค่ากลับมาเป็นค่าปัจจุบัน ด้วยตัวคิดลดค่าหนึ่งนะคะ จับ มูลค่าปัจจุบันของทุกกระแสเงินสดจับมันบวกกัน ตัวนี้ก็คือคำว่า summation เราก็จะได้มูลค่าของของที่เราอยากได้นะคะ เช่นมูลค่าของ firm นะคะ เช่นมูลค่าของหุ้นอย่างนี้เป็นต้นนะคะงั้นหลักของแนวคิดนี้มันจึงมีย่อยลงไปนะคะในวิธีประเมินมูลค่าขึ้นอยู่กับกระแสเงินสดที่เรานำมาใช้นะคะ ถ้าเรานำกระแสเงินสดที่เอามา คาดการณ์ในงวดที่หนึ่งงวดที่สองงวดที่สามจากเงินปันผลนะคะ เงินปันผลงวดที่หนึ่งงวดที่สองงวดที่สามงวดที่สี่งวดที่ห้าวิธีอย่างเงี้ยเราก็เรียกว่า discounted นะคะ ก็เป็น dividend discounted cash flow นะคะ ดี ดี เอ็ม นะคะ dividend discounted cash flow นะคะ ก็คือคิดลดค่าจากตัวเงินปันผลนะคะ เอาตัวไหนไปเป็นตัวคิดลดค่า ก็เนื่องจากตัวกระแสเงินสดเนี่ยคือเงินปันผล เงินปันผลใครได้คะ เจ้าของได้ ถูกไหมคะ งั้นตัวคิดลดค่าก็คือตัว cost of equity ต้นทุนเงินทุนของเจ้าของนะคะ สิ่งที่เราได้ออกมาผลลัพธ์ของมันก็คือราคาหุ้นนะคะพูดภาษาง่ายๆเลยก็คือเราจะหาราคาหุ้น เราก็มองว่าเจ้าของจะได้อะไรจากการถือหุ้นในอนาคต เจ้าของจะได้เงินปันผลในแต่ละงวดนะคะ พยากรณ์เงินปันผลในแต่ละงวด คิดลดค่ามาเป็นค่าปัจจุบัน ด้วยต้นทุนเงินที่เจ้าของอยากได้นะคะ ก็คือผลตอบแทนที่เจ้าของอยากได้นะคะ เราก็จะได้ตัวราคาของหุ้นตัวนั้นออกมานะคะ ด้วยตรรกะเดียวกัน ถ้าเราเปลี่ยนตัวกระแสเงินสดนะคะ ไปเป็น free cash flow to firm นะคะ เอฟ ซี เอฟ เอฟ เนี่ยคือคำว่า free cash flow to firm ก็คือกระแสเงินสดนะคะ จากการดำเนินงานและจากการลงทุนของตัวกิจการนะคะทำไมมันเรียกว่า free cash flow นะคะกลายเป็นว่ากระแสเงินสดขององค์กรเนี่ยค่ะมาได้จากกี่กิจกรรมคะ กระแสเงินสดจากองค์กรเนี่ยนะคะ หรือที่เราดูในงบกระแสเงินสดนะคะ กระแสเงินสดสุทธิของตัวองค์กรจะมาจาก สาม กิจกรรมถูกไหมคะหนึ่งก็คือกระแสเงินสดจากการดำเนินงาน operation สองก็คือกระแสเงินสดจากการลงทุน investment สามก็คือกระแสเงินสดจากการหาแหล่งเงินทุน financing ถูกไหมคะคำว่า free cash flow ก็คือกระแสเงินสดที่มาจาก สอง กิจกรรม ไม่รวมกระแสเงินสดจาก financing นะคะคำว่า free cash flow ก็คือเป็นกระแสเงินสดที่มันยังไม่ได้แบ่ง ระหว่างคนที่เป็นเจ้าของทุนก็คือเจ้าหนี้กับเจ้าของนะคะงั้นพูดภาษาง่ายๆก็คือเป็นกระแสเงินสดที่มาจาก operation กับ investment นะคะนะคะไม่รวมกระแสเงินสดที่มาจาก financing นะคะไม่รวมจาก financing นี่คือคำว่า free cash flow to firm นะคะเวลาเราจะ discount กระแสเงินสดตัวนี้ ก็ต้องบอกว่ากระแสเงินสดตัวนี้เป็นของใครคะ ทั้งเจ้าหนี้และเจ้าของถูกไหมคะงั้นเวลาเราจะ discount มันด้วยผลตอบแทน ก็ต้องเป็นผลตอบแทนที่เจ้าของก็อยากได้ เจ้าหนี้ก็อยากได้ถูกไหมคะ มันก็ต้องเป็นผลตอบแทนเฉลี่ยของเจ้าหนี้กับเจ้าของ เฉลี่ยแบบไหนนะคะ เฉลี่ยแบบถ่วงน้ำหนัก ด้วยสัดส่วนของการใช้แหล่งเงินทุน เอามาจากหนี้กี่เปอร์เซ็นต์ เอามาจากเจ้าของกี่เปอร์เซ็นต์คำนี้ก็คือคำว่าต้นทุนเงินทุนของกิจการนะคะ ที่เขาเรียกว่า WACC นะคะ ชื่อเต็มก็คือ weighted นะคะ weighted แปลว่าถ่วงน้ำหนักนะคะ average ก็คือเฉลี่ยนะคะ cost of capital ตรงไปตรงมาเลยของ WACC เดี๋ยวจะมีสไลด์นะคะ ก็คือมาจากต้นทุนเงินทุนของเจ้าของกับเจ้าหนี้ จับมันเฉลี่ยกัน แต่ไม่ได้บวกกันหารสอง เฉลี่ยกันแบบถ่วงน้ำหนักนะคะ ใช้เงินมาจากแต่ละแหล่งกี่เปอร์เซ็นต์ล่ะนะคะ ใช้จากเจ้าหนี้เยอะๆ หกสิบเปอร์เซ็นต์ก็ต้องให้น้ำหนัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ไปที่ cost of debt นะคะ อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์มาจาก cost of equity จับมันมาถ่วงน้ำหนักเฉลี่ยกันก็ได้ WACC นะคะทำไมเราต้องใช้ WACC ก็เพราะกระแสเงินสดอันเนี้ยของกิจการเนี่ยเป็นกระแสเงินสดที่เป็นทั้งของเจ้าหนี้และเจ้าของค่ะ ยังไม่ได้แบ่งกันนะคะนะคะ ถ้าเราเอาตรรกะตัวเนี้ยนะคะมาหาอีกคำหนึ่งคือคำว่า free cash flow to equity นะคะอันนี้ก็ตรงตัวเลยค่ะ กระแสเงินสดของเจ้าของนะคะของเจ้าของนะคะ เราก็จะ discount ด้วย cost of equity นะคะ คุณอาจจะถามว่า เอ๊ะ แล้วถ้า free cash flow to equity ตัวล่างเนี่ยกับ dividend ตัวบนเนี่ยมันตัวเดียวกันไหมอาจารย์ ตัวเดียวกันไหมคะ ตัวเดียวกันไหมคะ ก็จะบอกว่า มันไม่จำเป็นต้องเป็นตัวเดียวกันตราบใดที่ dividend payout ไม่เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ถูกไหมคะ ในความหมายคือเวลาคุณได้กระแสเงินสดของกิจการออกมา ถูกไหมคะ free cash flow นะคะ ถ้าคุณบอกว่านี่คือของเจ้าหนี้กับเจ้าของ ถูกไหมคะ เจ้าหนี้กับเจ้าของนะคะ เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องหักเจ้าหนี้ออกไปก่อน ถูกไหมคะ เจ้าหนี้ออกไปก่อน ก็จะเหลือของเจ้าของนะคะ ตัวนี้คือ free cash flow to equity ค่ะ หักเจ้าหนี้ไปก่อน ก็จะเหลือเจ้าของ แต่ตัวเนี้ยที่เจ้าของจะได้เนี่ย จะได้รูปเงินปันผลไหม มันก็ขึ้นอยู่กับ dividend payout นะคะ ถ้าคุณปันผล ร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็เป็นตัวเดียวกันค่ะ เงินปันผลกับ free cash flow to equity ถ้าคุณปันผลไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็แปลคุณปันผลเช่น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็จะเป็นเงินปันผล อีก หกเปอร์เซ็นต์มันก็จะเก็บเป็นกำไรสะสมอยู่ในกิจการนะคะงั้นถามว่ามันจะเป็นตัวเลขเดียวกันไหม ไม่ได้เป็นตัวเลขเดียวกัน แต่มันจะ in line กันไหมนะคะ ก็คือมันจะไปในทิศทางเดียวกันไหม ถ้า dividend payout คงที่ นโยบายเงินปันผลคงที่ มันก็จะ in line กันค่ะ ถูกไหมคะ ถ้า free cash flow to equity ขึ้นนะคะ dividend ก็ควรจะขึ้นค่ะถูกไหมคะก็ควรจะขึ้นอย่างนี้เป็นต้นนะคะงั้นนี่ก็คือ ตรรกะนะคะของคำว่า discounted cash flow นะคะถ้าคุณได้ cash flow มาจะอยู่ในรูปเงินปันผลก็ตามอยู่ในรูป free cash flow to firm ก็ตาม คุณก็มองไปในอนาคต period หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะจริงๆ ถ้าเรา value กิจการ value หุ้นมันไปถึง infinity ซึ่งเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะที่เราจะมีตัวเลข cash flow จนถึง infinity งั้นโดยส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะแบ่ง period เนี่ยออกเป็น สอง ช่วงนะคะ ช่วงแรกก็คือการพยากรณ์นะคะ cash flow ในระดับที่เรา cash flow อาจจะปีต่อปีนะคะว่ามันมี growth ยังไง เสร็จแล้วเราก็มักจะไปให้หลังจาก period หนึ่งเราจะให้มันเติบโตด้วย rate คงที่นะคะ rate คงที่ ตรงเนี้ยเราก็คือตัวที่จาก period n จนถึง infinity เราก็ใส่สมมติฐานเข้าไปนะคะ บอกว่า free cash flow จาก period n บวกหนึ่ง n บวกสอง n บวกสามไปจนถึง infinity มันจะเติบโตด้วย long term growth ตัวหนึ่งนะคะ ก็คืออาอัตราการเติบโตระยะยาวนะคะ ซึ่งเรามองว่ามันจะเป็นการเติบโตด้วย rate เนี้ยไปจนถึง infinity นะคะ จากตรงเนี้ยเราก็จะเอา cash flow นะคะในอนาคตนะคะ ในอนาคตตั้งแต่ period n ไปจนถึง infinity หาค่าปัจจุบันของมันออกมา เราจะเรียกตัวนี้ว่า terminal value นะคะ ถ้ามองดูดีๆอะค่ะ ถ้าเราด้วยความเข้าใจในเรื่องของตรรกะ valuation ถ้าเรามองคอมพิวเตอร์